โทรศัพท์มือถือ realme C เจ็ดห้า ที่เวียดนามมีการเปิดตัวเรียบร้อยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G เก้าสิบสอง Max และบอดี้กันน้ำกันกระแทกระดับเดียวกับกองทัพเลยครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอที
ล่าสุดนี้นะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme นะครับ realme C เจ็ดห้า ในต่างประเทศเป็นหนึ่งในตระกูล C Series ของทาง realme เนี่ยแหละ ชิปเซตที่มาของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็คือ MediaTek Helio G เก้าสิบสอง Max รุ่นใหม่ ที่ให้การเขาเรียกประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างดีเนาะ นี่การอัปเกรดมาจากตัว จี เก้าหนึ่ง นะครับ ที่รองรับเฉพาะ สี่จี เท่านั้นด้วย ในส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ บอดี้ทนทานนะครับ ทนแรงกระแทกเป็นพิเศษนะ แล้วก็มาพร้อมกับ Armor Shell Tempered Glass นะครับ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับกองทัพที่เรียกว่า เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นถึง ไอ พี หกเก้า ด้วย นอกจากนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ด้วย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัง สอง ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังมี สาม ตัวเนาะ แต่บอกมาแค่สเปคตัวเดียวนะครับ และในส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะ realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ นะครับ และรองรับการ Reverse Charging ด้วย มี สอง สีด้วยกันได้แก่สี Lightning Gold นะ ออกทองทองหน่อย แล้วก็ Black Storm Night นะ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรละกันที่จะแบบเฮ้ยเรามีความจำเป็นไหมที่ต้องการใช้โทรศัพท์มือถือที่ทนแรงกระแทกหรือแบบเออมาตรฐานระดับกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดีเหมือนกัน มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่แบบเฮ้ยซุ่มซ่ามหรือ activity แบบเข้าป่าผจญภัย มือถือที่มีสเปคประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย